ช่วงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไทยเป็นประเทศที่น่าเชื่อถือขึ้นในสายตาเวทีโลก ประเทศไทยได้ทำการยืนยันกับ ดับเบิลยู ที โอ ว่าเราหนุนกติกาโลกปรับระบบศุลกากรทำให้การค้าของไทยดูเป็นสากลมากขึ้น จริงๆ ฟังจากในข่าวมันดูดีมากนะครับ แต่ช่วงเวลาใกล้ๆกันผมได้ยินข่าวเรื่องนี้จากลูกค้า สองสาม เจ้า การที่เรานำเข้าสินค้าแบบเดิมๆของเราไปในฝั่งอเมริกาหรือยุโรปของเดิมๆ เอกสารแบบเดิมๆ แต่มีคำถามจากศุลกากรฝั่งนู้นมากมายทำไมเขาต้องถามข้อมูลจากเราเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าประเทศเราดูไม่น่าเชื่อถือนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอประเทศเราดูน่าเชื่อถือขึ้น กติกาในการนำเข้าก็ใช้อย่างจริงจังกันมากขึ้น ทุกขั้นตอนต้องอธิบายต้องเตรียมเผื่อ และต้องยอมรับว่ามันเสียเวลาและทำให้ขั้นตอนการนำเข้ามันช้าลงคำว่าประเทศที่น่าเชื่อถือในมุมมองของคนส่งออก ไม่ได้แปลว่าเราส่งออกไปแล้วมันจะง่ายขึ้น แต่มันแปลว่าของที่เคยผ่านแบบคร่าวๆ มันจะไม่ผ่านแบบเดิมได้อีกแล้ว นี่มันไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่มันเป็นระบบที่เอาจริงเอาจัง ผมก็อยากให้เข้าใจว่าการดูดีขึ้นบนเวทีโลก มันก็แลกมาด้วยภาระของคนทำงานจริง จากเดิมที่แข่งขันกันเร็ว แต่ตอนนี้คือแข่งขันกันถูก และคนที่อยู่ตรงกลางต้องคอยปรับตัวก่อนใครเสมอ